จันทบุรีอย่าลืมแวะมาสักการะ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองด้วยนะ ยังไม่พูดเองเลยเยี่ยมเลย
ก็พูดไปดิ
พูดแล้วไง มาจันทบุรีอย่าลืมแวะมาไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
แล้วพ่อตากอะ
ก็เดี๋ยวก่อนที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองด้วยนี้เพื่อมาขอพร ใครจะบนบานศาลกล่าวอะไร จะมี เวลาปิด เวลาเปิด
เวลาเปิดปิดครับ
นี่ค่ะจะมีวิธีการถ้าไหว้ขอพร ไหว้บนบานจะมีธูปกี่ดอก จะบอกไว้หมดเลยมาก่อนขึ้นมาก็แวะ ก็เรียกอะไร แวะรับดอกไม้ธูปเทียนเงินตามกำลังศรัทธานี่เลยนะคะวิธีขอพร ธูปกี่ดอกเทียนกี่ดอกก็จะเขียนไว้หมดเลย
เราไปไหนพ่อตากอะ
ค่ะแล้วเราไปศาลพ่อตาก ไหว้ มาดูมาเลย นี่บริเวณ ร่มรื่น บริเวณศาลหลักเมือง
อยู่ตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัดเลย
อันนี้ที่จอดรถ
ฝั่งนู้นเป็นค่าย ตากสิน
หิน
เป็นค่ายตากสินครับ ของพันทหารราบที่ 2ฝั่งรถ
ราบที่สอง
ฝั่งนี้มา
ศาลเจ้าพ่อ ศาลพระเจ้าตากสินมหาราช
ศาลพ่อตาก
ท่านผู้ซึ่งผู้กอบกู้ประเทศ
น้องทูเปอร์
ชาติให้พ้นจาก
นี่เป็น
ศัตรู การใส่อารมณ์
เสด็จทรงเปิดนะครับ พระบรมโอรสาธิราชทรงเปิดเมื่อ 21 กุมภาพันธ์ 2540 เวลา 17.39 นะครับ
นี่นะรูปตัวเองก็รูป
ไปดูด้านบนหน่อยแป๊บหนึ่ง
นี่สองคน ข้างบนนี่ ศาลาจะเป็นรูปหมวกเลยให้สังเกตดีๆนะจะเป็นรูปหมวกรูปหมวกของท่านเลย
พระมาลา เป็นรูปพระมาลาของพระองค์ท่าน ดูด้านในแป๊บหนึ่ง
ด้านใน
คนก็มากราบไหว้กันเยอะครับเยอะ หลวงพ่อตาก
ก่อนมากราบไหว้ก็เหมือนเดิมตรงนี้เลย มีชาที่บูชาดอกไม้ น้ำมันเติมตะเกียง น้ำมันเติมตะเกียง
น้ำมันเติมตะเกียง น้ำมันตะเกียง1 ขวดต่อคน
แล้วก็นี่ธูปเทียนวิธีไหว้ก็เหมือนเดิมนะคะท่านก็จะบอกไว้
เทวดาฟ้าดินธูป3 ดอก บนบานศาลกล่าว14 ดอกธรรมดา5 ดอกแก้บน14พระพุทธพิชิตมาร3 ดอก
อ๋อ คลิปให้ข้างๆด้วย แล้วตรงนี้จะมีที่เช่ารูป
ของที่ระลึก
เดี๋ยว
เหรียญที่ระลึกตรงนี้เป็นอะไรศาลาอะไร
อันนี้ศาลา พระประจำ พระองค์
บาทน้ำมนต์ก็มีนะบาทน้ำมนต์
นี่ตรงนี้ศาลาเป็น ศาลเทวรูปประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ครับ โอเค อยู่นั่นแหละ
แล้วอย่าลืมแวะมาเที่ยวจันทบุรีแล้วก็อย่าลืมแวะมากราบไหว้พระเจ้าตากกับ ศาลหลักเมืองจังหวัดจันทบุรีด้วยนะจ๊ะ
หลักเมือง
ไม่ไกลอยู่ในอำเภอเมืองห่างจากน้ำตกพยุนิดเดียว จิ๊บ แล้วมากับเรามากับจะตอท่องเที่ยวบ๊ายบาย